วันนี้เรามีคำขวัญวันเด็กมาครับ รอบคอบโลเคเมเจสาธารณะทีน่าขอฝากเพื่อนๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
วันเด็กแห่งชาติปีนี้กุญแจซอนป่านทอง ส้มนัทวรา เชนณัฐวัฒน์และคนบันเทิงจากหลากหลายค่ายชวนกันนำของขวัญทั้งตุ๊กตา อุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษา ไปมอบให้กับน้องๆจากสถานสงเคราะห์ที่ขาดแคลนโอกาส ในงานมอบของขวัญแทนใจให้น้องในวันเด็กปี 2 เห็นน้องๆมีความสุขเหล่านักแสดงก็พลอยปลื้มใจไปด้วย และทำให้นึกถึงสมัยที่ยังเป็นเด็ก โดยเฉพาะกุญแจซอนสาเหตุที่เลือกอมยิ้มมาเป็นของขวัญเพราะตัวเองก็เคยอยากได้อมยิ้มแบบนี้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปมอบกันดีกว่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ อมยิ้มก็อยากให้น้องที่รับไปแล้วยิ้ม พอแล้วไม่หมดแช่ตู้เย็นไว้ แล้วมาอมใหม่
ปีละครั้งอย่างเงี้ยได้มาสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆอะค่ะ ซึ่งก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วยอะค่ะ
อยากให้น้องๆแข็งแรงเราก็เลยเอาอุปกรณ์กีฬามาให้ครับ
ใครก็ตามที่ไม่ได้มีโอกาสมางานนี้ สิ่งที่ทำได้ให้น้องๆก็คืออย่างน้อยรอยยิ้มให้น้องๆ หรือว่าจะช่วยแบ่งปันหรือว่าให้คำแนะนำอะไรตามที่เราให้ได้หรือว่าช่วยได้เนี่ยให้ทำเถอะค่ะ เพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติ